สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของฟอร์ดเช่นเคย ก่อนไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคันที่อยู่ด้านข้างนุ้ยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ และเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะคะสำหรับคันที่นุ้ยจะรีวิวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ นุ้ยได้แปลงกันชนหน้านะคะ ยกชิ้นทั้งชิ้นนะคะ เป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ สำหรับตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ จะระบายความร้อนในตัวห้องเครื่องได้ดีนะคะ และฟอนต์ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ทางด้านนี้นะคะ เป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะมาพร้อมไฟสิวสามดวงนะคะ ไฟสิวตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ และมาที่ไฟตัดหมอกกันบ้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ติดติดตั้งมาให้นะคะ จากโรงงานพร้อมใช้งานเลยนะคะข้อดีของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เวลาลูกค้าขับรถเวลาฝนตกหรือว่าไปในในที่ที่มีหมอกเยอะนะคะ จะช่วยในเรื่องเอ่อทัศนวิสัยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และมาที่ไฟหน้านะคะ ในส่วนของไฟหน้านุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟหน้ามาแต่งให้กับลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นวงแหวนแบบเหลี่ยมนะคะ และตัวลูกแก้วจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมไฟวิ่งนะคะ สามขีด และนุ้ยได้ติดตั้งตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ให้ด้วยนะคะทำให้ดวงตาดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมาไปที่ด้านบนฝากระโปรงกันบ้างค่ะ ในส่วนของสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปสัตว์นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ คันนี้เลือกเป็นรูปม้านะคะ รูปม้าสีแดงนะคะสำหรับตัวสกู๊ปจะเป็นสี two-tone นะคะ สีขาวตัดดำด้านนะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ เราไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กังวลว่าใช้งานไปแล้วตัวคิ้วล้อจะหลุดไหมไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราได้ยึดเจาะกับตัวรถทางด้านล่างนะคะ ไม่หลุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะมาที่แม็กยางกันนะคะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กลายยอดฮิตของเราเลยนะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ และมาที่ตัว แก้มโลโก้กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะคะนุ้ยได้ครอบแก้มให้เป็นสีดำด้านนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ และมาที่ตัวสติกเกอร์ด้านข้างค่ะ สำหรับลายสติกเกอร์นะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งแทบทุกคลิปเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใส่ชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ก็สามารถแจ้งนุ้ยได้ได้เช่นกันค่ะ และเช่นเคยค่ะทุกคันค่ะนุ้ยจะติดตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ให้กับลูกค้าทุกคันเลยข้อดีของตัวนี้นะคะ เวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ ช่วยลดการเป็นรอยได้เยอะเลยนะคะ และคิ้วกันสาดค่ะ ติดให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นเลย ข้อดีของคิ้วกันสาดนะคะเอ่อเวลาลูกค้าจอดรถในที่ร้อนนะคะ เราสามารถลดกระจกได้นิดนึงเพื่อระบายอากาศได้ด้วยนะคะ มาในส่วนของราวหลังคาด้านบนกันบ้างค่ะ ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ เราจะไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ เราจะติดด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือรัดของนะคะ เราติดตั้งเพื่อความสวยงามและดูสปอร์ตนะคะ และตัวข้อฝาถังค่ะ สีดำด้านค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาที่ roll bar กันบ้างค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ ตัวนี้เป็น roll bar แขนยาวนะคะ แบรนด์ Outlander นะคะ เป็นแบรนด์ยอดนิยมของเราเลย และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากอัปเกรดติดตั้งตะแกรงนะคะ สามารถอัปเกรดติดตั้งตะแกรงเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วมาที่ไฟท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะเอ่อนุ้ยได้ติดตั้งตัวครอบไฟท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวเบ้ารองมือเปิดท้ายแบบดาบนะคะ มาดูที่กันชนท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกันชนท้ายแบรนด์ Outlander นะคะ เป็นแบบแขนโอบนะคะ มาพร้อมห่วงลากสีแดงนะคะ และสำหรับตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราได้ถอดจากกันชนเดิมนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ รับรองว่าความแม่นยำนะคะ ยังเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ที่นุ้ยพาดูรอบคันนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งหรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วย และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจองหรือว่าเงินดาวน์นะคะ ของนุ้ยโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ รับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ